เหล่านักแสดงหน้าใหม่ ทราย-ลิลลี่-นัทนิสา-คอปเตอร์ และคิมมอน สอบผ่านฉลุยกับภาพยนตร์เรื่องแรกในชีวิตอย่างเลี้ยงรุ่น โดยหนังทำคะแนนความพึงพอใจจากการฉายรอบ pretest ได้สูงถึง 8.7 ทำเอาผู้กำกับอย่างป้าโน๊ต กฤษ อินสมพันธ์ ถึงกับยิ้มแก้มปริปลื้มกับกระแสตอบรับที่ปังเกินคาด ใครอยากพิสูจน์ความสนุกด้วยตาตัวเอง ไปชมพร้อมกันได้ 18 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์
ผีเผลออะไร ไม่มี
เอาหมอผีมาจับแม่งถ่วงน้ำเลยดีปะ
ถ้าฉันยังไม่ตาย ฉันก็จะอยู่รุ่นเดียวกับแก
โอ๊ย กูก็ว่ากูเป็นแม่นาคพระโขนงค่ะมึงเอ้ย
ป้าเคยปลาไหม
Meta8News ครบสดทุกข่าว